เดี๋ยววันนี้แบบคนเพิ่งเห็นออกงานด้วยกันอะไรอย่างงี้ไม่ค่อยเห็นอย่างงี้บ่อยอะไรอย่างงี้ครั้งแรกว่ะ
คืออันนี้คือเขาจะโปรโมทยาหม่องด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงคือเราโปรโมทซีซีครีมแต่อันนี้เขามียาหม่องด้วยอะไรนะยาหม่องอะไร
ครับกอริลล่าครับเดอะกอริลล่าครับกำลังนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมาอยู่
เออ
เรียกว่าออกงานเป็นแบบธุรกิจอะไรอย่างงี้เหรอครับ
ไม่หรอกครับมันก็ถือว่าเป็นแสดงความยินดีกับจอยเขามากกว่านะครับแต่พอดีว่าพวกพี่พี่มากันเองนะครับจริงๆผมก็มาส่วนตัวฮะไม่ใช่หรอเราเชิญมาเหรอ
เฮ้ย เราเจอเราเจอเราเจอ
อ่าครับจริงๆก็มาแสดงความยินดีกับจอยกับธุรกิจใหม่ของเขานะครับเรียกว่าเป็นธุรกิจตัวแรกเลยที่ทำ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่อยู่วงการมาเกือบสี่สิบปีแล้วนะครับ
เฮ้ยไม่ถึง
นึกว่านึกว่ามี
สิบกว่าปี
ครับผมก็
แรงอ่ะ
ก็เลยมาช่วยมาร่วมแสดงความยินดีครับ
อ่า
ปลื้มไหมคะที่แบบพี่น็อตมาให้มาช่วยเต็มที่เลย
ไม่ปลื้มหรอกก็บังคับมาครับ
เราจอยแก้ตัวหน่อย
เรา เราเราคิดแล้วว่าเออจ้างมาได้ค่าตัวต่ำสุด
อ่าหรือไม่เสียค่าตัวเลย
คือเราจ้างมานะคะแต่ว่างบเรามีจำกัดค่ะเราก็เลยคิดว่าเอาเขาคงแบบเต็มใจเต็มใจอะ
มาฟรีก็มาครับ
ได้ค่ะมาฟรีมาด้วยใจ
เอออะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องบอกว่าเป็นคนใกล้ตัวซึ่งเขาก็แบบเต็มใจช่วยแต่ว่าจริงๆนี่ยังไม่ใช่งาน grand opening แต่ว่าถ้าเกิด grand opening เนี่ยเราก็จะมีอะไรเยอะกว่านี้แต่อันนี้ก็ขอบคุณเขาด้วยละค่ะที่แบบช่วยแต่ว่าจริงๆเขาก็จะโปรโมทยาหมองด้วยนะเดี๋ยวอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอแพ็กเกจก่อน
เห็นมีมอบดอกไม้อะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอาจคนอาจจะดู
มีซีนหวาน
อ๋อดอกไม้เป็น
แบบ
part ในรายการครับ <laughs> มันถ่ายรายการด้วยครับ เป็น part ในรายการ
คือดอกไม้เปรี้ยวปากจัดมาค่ะรายการเปรี้ยวปากคือเขาช่วยโปรโมทค่ะเขาซื้อดอกไม้มาให้ค่ะเราเราถ่ายรายการด้วยค่ะ
ครับ ชอบมากเลยครับทีมงานบอกว่าจะซื้อเองหรือให้ทีมงานซื้อให้ครับ
รู้สึกไม่ลงทุนกันเลยนะฟรีกันตลอด
นี่เขาก็ลงทุนมาให้แล้วค่ะจริงๆเออคือ
เปลี่ยนจากเงินเป็นคะแนนได้ไหมครับ
ได้
คะแนนสะสมอย่างเงี้ยแลก point แลก
โอ้
point แลก point
ไปไม่ถูกเลยอ่ะ
ไว้อะไรไว้อะไร
ฮะ
ไว้อะไรเอ่ย
ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยแลก point เติมน้ำมันได้ไหม
เอาไว้สะสมก่อน
อันนี้พูดเล่นไม่ต้องไม่ต้องการคำตอบครับพูดเล่นๆ
แต่พวกพี่ต้องการคำตอบกัน
ไม่ได้ไปเรื่องความรักเลย
ฮะ
พวกพี่ต้องการคำตอบกัน
เพราะพี่ไม่ไม่มาไม่
พวกพี่เอาจริง
ไม่ผมก็จริงพี่ไม่ต้องการคำตอบ
อันนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะก็ดูไปเรื่อยๆค่ะ
ไปเรื่อยๆครับ
แล้วตอนนี้คะแนนน็อตเป็นไงบ้างคะ
คะแนนเพิ่มขึ้นไหมคะพี่ดอยคะตอนนี้
ให้กี่คะแนนแล้ว
โอ้อันนี้เราไม่ได้ทำข้อสอบกันเลยไม่มีคะแนนนะคะ
ไม่มีถูกไม่มีผิดครับ
ค่ะ
เหมือนพี่จอยชวนมาแบบนี้เหมือนกับเปิดใจมากขึ้นใจอ่อนมากขึ้นไหมคะ
คือจริงๆคงไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนั้นนะคะแต่จริงๆถ้าเป็นเพื่อนกันจริงๆต่อให้แบบไม่ได้เป็นข่าวหรือว่าอะไรอ่ะแต่คิดว่าถ้าเกิดเป็นเพื่อนสมมติว่าน็อตเปิดตัวยาหมองจริงๆก็ไปให้อยู่แล้วอ่ะแต่มีความรู้สึกว่ามันก็เป็นเพื่อนกันมันก็ช่วยกันได้อยู่แล้วค่ะ
แต่หลายคนก็ยังลุ้นนะว่าแบบเอ้ยแบบประกาศเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ย
นี่เหมือนถือไมค์ไปด้วยเลยนะ
<laughs> โอเคถืออย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ไม่เขิน
ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับทุกคนที่ที่ก็ลุ้นแต่ว่าก็ไปเรื่อยๆเนอะเราไม่รีบเนอะ
ครับผม
เห็นใจเขาบ้างไหมอ่ะเขาแบบพยายามสุดเดชอ่ะ
พยายามมานานแล้วนะ หลายปีแล้วนะ
อืม
ก็ก็คือรู้ว่าเขาเป็นคนดีอยู่แล้วค่ะแต่ก็ใช้เวลาเรื่อยๆค่ะ
เห็นมีพ้องมีโพสต์เป็นรูปเด็กทดลองนักเรียนในแบบว่าอินสตาแกรมด้วยอะไรเงี้ยน่าเห็นใจนะ
อ๋อ
อันนั้นก็มีคนทำให้ค่ะถ่ายรายการแล้วก็มีคนทำให้ไม่ได้ทำเองค่ะเป็น
ถ่ายรายการถ่ายรายการมีคนทำให้คนทำให้ครับ
part หนึ่งในรายการค่ะ
แล้วมีอันไหนที่เป็นทำเองแล้วแบบอยากทำให้ประทับใจอะไรอย่างงี้ไหมอ่ะ
เลย
แค่นี้ก็ดีแล้วจริงๆเราว่ามันก็เหมือนแบบเป็นเพื่อนกันมันก็แบบช่วยเหลือซึ่งกันและกันจริงๆเราก็เราก็เห็นน้ำใจเขาว่าเขาเออแบบตั้งใจมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
น้องจอยในบรรดาหนุ่มๆที่เคยมาจีบเราอะไรเงี้ยคุณน็อตถือว่าพยายามที่สุดเลยไหม
โอ้อย่าเทียบอย่างนั้นเลยค่ะ <laughs> อย่าเทียบอย่างนั้นเลยค่ะมันคงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราเห็นพยายามไง เหนื่อยไหม
ครับ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยครับแต่เหนื่อยตอนที่พวกพี่ถามกันนี่แหละครับ
ปกติ
ปกติไม่เหนื่อยหรอกครับก็ไปเรื่อยๆครับก็อย่างที่จอยบอกก็คบไปเรื่อยๆเป็นเพื่อนกันอะไรกันไปเรื่อยๆมันยาวกว่าครับ
กองเชียร์เยอะอุ่นใจไหม ฮะ
กองเชียร์เยอะเลยนะ
กองเชียร์เยอะมากอุ่นใจไหม
กองเชียร์ช่วยอะไรผมไม่ได้ <laughs> มีมีเยอะก็ช่วยเปลี่ยนใจจอยเขาไม่ได้ <laughs> ไปเรื่อยๆครับ ไม่รีบครับ
น่าจะใช้เวลาแบบอีกสักเท่าไหร่พี่จอยถึงจะแบบเอ้ย มีตั้งธงในใจอะไรไว้ยังไงอะ
คือจริงๆเป็นคน <laughs> โอ้โหไหลดีมากคือต้องบอกว่าไม่ไม่ไม่ได้ตั้งอะไรไว้เลยค่ะไม่ได้มีคิดว่าจะต้องแบบว่าอีกนานแค่ไหนหรือว่ายังไงจริงๆจะว่าทุกวันนี้เราก็ happy แบบนี้ก็ไปเรื่อยๆอะค่ะ
ทำงานก่อนเนอะเดี๋ยวค่อยคิดเรื่องอย่างอื่นเนอะ
ทำงานหรือพยายามต่อไป
นี่ไงนี่
พยายามต่อไปครับ
<laughs> นี่เขาก็มีเรื่องแบบเยอะไงคือมีละครเวทีด้วยมีแบบละครด้วยยาหม่องด้วยดีแล้วก็แบบมุ่งมั่นกับซีซีครีมอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีละครด้วย
เขาเรียกว่าสร้างเนื้อสร้างตัวหรือเปล่า
ก็ทุกคนก็ต้องสร้างเนื้อสร้างตัวเนอะมันก็ต้องเติบโตไปเรื่อยๆตามตามเวลานะเราก็อายุสามสิบกว่าแล้วเนอะเราเนอะ
ถึงแล้วเหรอ <laughs> อาทิตย์ว่ายี่สิบกว่า
โอ้สามสิบกว่าแล้วสามสิบกว่าแล้ว ก็ถึงเวลาที่คงจะต้องทำอะไรที่มันแบบ เป็นหลักฐานที่มั่นคงกว่ากว่าปกตินะตอนนี้คงโฟกัสไปที่เรื่องงานกันทั้งคู่แหละครับแต่ก็อย่างที่บอกก็คือช่วยเหลือกันใครมีอะไรใหม่ๆก็มาช่วยกันช่วยกันสนับสนุนครับ
แล้วก็สร้างรอก็ใจอ่อน
นะก็ไปเรื่อยๆครับเมื่อเมื่อพร้อมก็เดี๋ยวค่อยไปขอครับ
โอ้
เอ๊
มองการไกลมาก
พี่จอยพร้อม
ก็มองไว้ก่อน
พี่จอยพร้อม
ถ้ามีงานอีเวนต์อื่นๆติดต่อมาให้ออกคู่กันอย่างเงี้ย
ค่ะ
งานอีเวนต์อื่นๆติดต่อให้ออกมาออกงาน
มีติดต่อให้ออกคู่อีก
คือจริงๆมีติดต่อมาเยอะแต่เราไม่รับงานคู่ค่ะเรารับเฉพาะผลิตภัณฑ์ของเราเท่านั้น
ครับ ใช่ครับถูกต้องครับยกเว้นว่าผลิตภัณฑ์นั้นจะให้หุ้นเรานะครับเราก็ยินดีที่จะไปนะครับ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ดู
คิดเห็นตรงกันเนาะ
นะ
คิดเห็นตรงกันเนาะ
อันนี้
ใจตรงกันเลย
อันนี้แน่นอนค่ะเป็นเรื่องของธุรกิจค่ะ
ยังหวั่นยังกลัวอะไรอยู่หรือเปล่าพี่จอย
<laughs> คือจริงๆไม่ได้กลัวอะไรที่บอกจอยบอกตลอดเลยว่าจอยแบบเรื่อยๆไม่รีบอะค่ะ
หรือว่าเราให้เขาพิสูจน์อะไรหรือเปล่า
คือคิดว่าก็ไม่ได้พิสูจน์อะไรอะค่ะแต่ก็แล้วก็แบบว่าใช้เวลาอ๋อ
มาแล้วมาแล้วยาหม่องมาแล้ว ยาหม่องมาแล้วอ่ะต่อไปก่อนนะเดี๋ยวไปเอายาหม่องก่อน
อ่ะแล้วก่อนโอเคเดี๋ยวพูดถ่วงเวลาไว้เออ
มีเมียพิสูจน์คนเดียวมีมาขอพิสูจน์คนเดียวปะ
มีมีคนที่พยายามอยาก
อืม มีคุณน็อตคนเดียว
คือจริงๆก็ไม่มีนะคือไม่ได้เป็นคนที่แบบว่ามีคนมาจีบเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว
คือเราเป็นคนไม่ค่อยได้แบบถ้าไม่ใช่เพื่อนบางทีเราก็ไม่ค่อยคุยกับใครอยู่แล้วอะ
นี่คุยมากที่สุดแล้ว
ตอนนี้อยู่ไหน
เพราะว่ามันเป็นเพื่อนกันมาก่อนอยู่แล้วไงคะมัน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 ไม่ได้แบบเริ่มต้นที่ต้องมาคุยอะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ได้ไม่ ไม่ได้ล้อไอ้นี่มา
แต่คนนี้คือคนพิเศษสุด
ค่ะ ก็เป็นเพื่อนอ่ะ ผู้บริหารมา
เติมคำว่าพิเศษสุดเข้าไป
ก่อน